สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะครับ อีกอีกวันหนึ่งก็คือวันแม่แห่งชาติของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากทำคลิป ทำคลิปที่พิเศษที่สุดให้กับคนที่พิเศษที่สุดของผมนะครับ คือ แม่ผมเองนะครับ นะครับ ผมเชื่อว่าวัยรุ่นทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็ รวมทั้งผมด้วยนะครับ รวมทั้งผมด้วยก็ แม่ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็ ที่ผ่านมาก็อยู่แต่กับยายกับแต่ยายประมาณเนี้ยครับ ก็เลยว่าจะทำ คลิป เพลงเพลงที่ ที่ที่ที่สื่อแทนคำว่ารักอะครับ ครับก็คือความสุขของแม่ก็คือความสุขของผมอะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างเหินเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม